สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆและอาจารย์ทุกท่านครับ และท่านที่ชื่นชอบและศรัทธา หลวงพ่อรวย ปาสาทิโก วันนี้จะพามาชมเหรียญ อายุมั่นขวัญยืน จะสร้างปี 2555 แท้ทันหลวงพ่อปลุกเสกนะครับผม เหรียญรุ่นนี้ออกแบบได้สวยงามมากครับ รูปทรงเสมานะครับผม ครับผม จะสร้างปี 2555 จะสร้างปีเดียวกับรวยพันล้านนะครับผมฮะ รุ่นเดียวกับรวยพันล้านนะครับ จะสร้างปี 2555 ครับ เหรียญรุ่นนี้เป็นเนื้อนิกเกิลนะครับผม นะครับ เป็นเนื้อนิกเกิลนะครับ สอดไส้ทองทิพย์นะครับผม เป็นเนื้อนิกเกิลสอดไส้ทองทิพย์นะครับ รุ่นนี้ สร้างน้อยนะครับ สร้างแค่ 1,999 องค์เท่านั้นครับ สวยงามมากนะครับ มาพร้อมเลี่ยมกันน้ำด้วยนะครับ วันนี้ขออนุญาตไม่แกะเลี่ยมนะครับผม ครับ ออกแบบได้สวยงามมากนะครับ ซุ้มก็จะเป็นซุ้มพญานาคนะครับนะฮะ ด้านซ้ายด้านขวาเนี่ยจะเป็นซุ้มพญานาคนะพญานาคนะครับ เป็นหน้ากาก สอดไส้ทองทิพย์นะครับนะ เหมือนทองคำเลยครับผมนะครับ เป็นหน้ากาก ทองทิพย์นะครับเหลืองเหมือนทองคำเลยครับผม ฟอนต์ตัวหนังสือหลวงพ่อรวย ปาสาทิโกนะครับ ต้องคมๆแบบนี้นะครับ จมูกหลวงพ่อโด่งๆนะครับ จมูกสวยนะครับผมไม่แตะเลยนะครับ ข้างล่างปีพ.ศ. 2555 นะครับ ครับผม ปีเดียวกับรุ่นรวยพันล้านนะครับ เป็นไก่คู่นะครับข้างล่างนะฮะ ไก่ต้องคมคมแบบนี้เส้นขนต้องคมคมแบบนี้นะครับนะฮะเส้นขนไก่ สวยนะครับ มาดูด้านหลังครับผม ครับ พื้นผิวต้องเรียบตึงแบบนี้เลยนะครับนี่ฮะเรียบตึงมากเลยครับผม เพราะว่าเป็นเหรียญปั๊มนะครับ เพื่อนๆต้องดูธรรมชาตินะครับผมเหรียญปั๊มต้องตึงแบบนี้นะครับ เรียบตึงแบบนี้เลยนะครับ อักขระยันต์ต้องคมชัดแบบนี้นะครับเป็นเส้นเป็นแท่งแท่งๆนะครับผมเนี่ย เป็นแท่งๆเลยครับนะ คมชัดแท่งๆเลยนะ เป็นสอดไส้ทองทิพย์นะครับนะเหมือนทองคำเลยครับผม นี้ก็จะมีต่อโค้ดด้วยนะครับผม ครับตรงกลาง ก็จะมีต่อโค้ดด้วยนะครับ โค้ดนะฮะนี่ฮะโค้ด องค์นี้เรียก number นะครับเนี่ยฮะเรียก number นะครับ1050นะครับผม นะฮะดูนะครับ เรียก number 1050นะครับเพื่อน จดจำฟอนต์เลขให้ดีๆนะครับ ต้องต่อคมๆแบบนี้นะครับ1050นะครับผม เป็นสอดไส้นะครับผม รุ่นนี้ เก๋ทำไม่ได้นะครับสอดไส้ฮะทำยากนะครับ ผมยังไม่เคยเจอเก๋นะครับรุ่นนี้ครับเพราะทำยากมากครับ สอดไส้ฮะ ล่างก็มีต่ออีกโค้ดหนึ่งครับนะฮะ โค้ดรวยนะครับโค้ดรวยนะครับ อยู่ด้านล่างนะครับนะฮะโค้ดรวยนะครับผม นี่ฮะโค้ดรวย อยู่ด้านล่าง ใต้อายุมั่นนะครับฝันยืนนะครับ อยู่ด้านล่างอายุมั่นฝันยืนมีโค้ดรวยอีกตัวหนึ่งนะครับต่อโค้ด นี่ครับ คมๆเลยครับผม สวยคมชัดมากครับ นะครับธรรมชาติสวยงามเลยครับผม แบบนี้เก๊ทำไม่ได้นะครับผม เก๊ทำไม่ได้แน่นอนครับผม ธรรมชาติสวยงามมากครับ เหรียญนี้ ออกปี 2555 นะครับ รุ่นนี้ก็ยังถูกกว่ารุ่นรวย รุ่นไตรมาสนะครับไตรมาสทองแดงมันก็ 6-7 พันเลยครับไตรมาสทองแดงนะครับผม ออกปี 59ฮะออกที่หลังด้วยรุ่นนี้ออกก่อนนะครับออกพร้อมรวยพันล้านนะครับผมนะฮะ2555เหรียญดีปีลึกอีกรุ่นหนึ่งของหลวงพ่อนะครับฮะ เปิดแบ่งปันให้นะครับเพื่อน เพื่อนท่านใดสนใจนะครับเปิดแบ่งปันให้ครับรุ่นนี้เอา 5,500 นะครับผม ครับยังถูกกว่า รุ่นใหม่ๆนะครับฮะ รุ่นใหม่ๆทองแดงอ่ะไตรมาสก็ 6-7 พันเลยครับผม ไม่สวยแบบนี้ด้วยนะครับ องค์นี้สวยกิ๊บเลยครับสวยแชมป์เลยนะครับผม เอา 5,500 นะครับเพื่อนๆสนใจก็ทักมาได้นะครับ อย่าลืมกด ติดตามกดไลค์กดถูกใจกดแชร์ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้นะครับจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามและรับชมครับ สวัสดีครับ